ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ การให้ทัศนะมวยรักมวยชอบก่อนชกในรายการมวยไทย7สีที่จะถึงนี้ตรงกับวันที่ 8 ตุลาคม 2566 ที่จะถึงนี้คู่มวยมีการถ่ายทอดสดเวลา 14:30 น.เช่นเคยครับคู่แรกนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าคีเลียน คู่ที่1นี้ชกกัน102 ปอนด์ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าคีเลียน ออูดอุดร จะพบกับเจ้า จีราวัฒน์สราชภูมิ คู่นี้ชกกันในพิกัด102 ปอนด์มวยคู่นี้ ทรงมวยคล้ายๆกันเป็นมวยเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งล่องรัดมัดตี หัวจิตหัวใจนี้บูสู้ดี บูสู้เกินร้อยบูสู้5 ยก คู่นี้ผมยังดูว่าเจ้าคิเลียนออูดูดอนนี้น่าจะใช้ลูกเข่าปั้มตีเข่าแหลมแทงเก็บ ลูก กระโดดตีเข่า ลูกขยันลูกหนักลูกแรงน่าจะเอาชนะเจ้าจีราวัฒน์สอราชภูมิที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะเตะต่อยเข่าปั้มตีแต่ยังดูว่า น่าจะต้านทาน ความหนักความแรงความขยันของเจ้าคีเลียนออูดูดอนไม่อยู่จึงให้เจ้าคีเลียน น่าจะเอาชนะได้ คู่ที่สองนี้ คู่สองนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าชำป่างาม ปอประมุข จะพบกับ เจ้าเหนือเพชรกีฬาสปอร์ต คู่นี้ชกกันในพิกัด 113.5 ปอนด์ มวยคู่นี้เป็นมวยหนักแรงทั้งคู่นับนอกได้ อาวุธหนักแรงจังหวะเตะต่อยหนักแรงต้นๆนี้มีนับมีนอกได้ทั้งสอง คน แต่คู่นี้ผมยังดูว่าเจ้าสัมป่างามปอประมุกนี้น่าจะใช้ ลูกหนักลูกแรงลูกร่างกายที่ดีกว่าเพราะดูว่าเจ้าเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนี้ ดูว่าจะตัวเล็กกว่าและช่วงหลังๆนี้ร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คู่นี้น่าจะชิงกันตายแต่ผมยังรู้ว่าเจ้าชำป่างาม นี้ ปลายๆนี้น่าจะรักษากำลังไว้ดีกว่าจึงให้เจ้าชำป่างามปอประมุกนี้น่าจะเอาชนะได้ คู่ที่3ของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล จะพบกับเจ้า วันวิเศษลูกบ้านใหญ่ คู่นี้ชกกันในพิกัด 119 ปอนด์ มวยคู่นี้ ผมยังชอบไปที่เจ้าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลผมดูว่ามีลูกหมัดลูกศอกลูกเข่าปั้มตีเข่ายัดไส้ อาวุธหลากหลาย อาวุธหนักแรงมีศอกที่เป็นลูกเก่งของเขานับนอกมา หลายคน น่าจะเอาชนะเจ้าวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะ ฝีมือจังหวะเตะต่อยเหลี่ยมเชิงดี อาวุธหลากหลายอาวุธรวดเร็วแต่ดูว่า น่าจะโดนดักหนักไม่ค่อยได้ดูว่า เพราะว่าเจ้าเด่นพยัคฆ์นี้มีลูกศอกที่อันตรายมากจึงให้เจ้าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนี้น่าจะใช้ลูกหนักลูกแรงลูกเข่ายัดไส้ลูกศอกเอาชนะได้ คู่ที่ 4 นี้คู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเดโชปอบริรักษ์ จะพบกับเจ้าสมรักน้อย มวยเด็ด789หรือเจ้าสมรักน้อยเพชรยินดีคาเดมี่ คู่นี้ชกกันในพิกัด128 ปอนด์ มวยคู่นี้เจ้าเดโชเล็กปอบริรักษ์นี้เป็นมวยในเครือใน เป็นมวย เจ้าภาพเป็นมวยในบ้านส่วนเจ้าสมรักน้อยเป็นมวยในเครือเพชรยินดีเป็นมวยมาเยือน คู่นี้เจ้าเดโชเล็กปอบริรักษ์นี้เป็นมวยเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งข้อแขนนี้รัดได้หนัก รัดได้แน่นลูกตีเข่าแต่เป็นมวยที่มักจะชอบแพ้มวยที่เป็นมวยจังหวะฝีมือบางครั้งก็เข้าไม่ติด โดนลูก ดักตีดักต่อยนี้ไปไม่เป็นเหมือนกันคู่นี้ผมจึง ชอบลองไปที่เจ้าสมรักน้อยมวยเด็ด789ผมดูว่าน่าจะใช้ลูกจังหวะตีต่อย เข่าขวางหน้าดันหน้าดันแทงเสียบลูกเจ็บ กันดูว่าน่าจะดีกว่าและดูว่ารูปร่างนี้น่าจะได้เปรียบ นี้ดูผมจึงชอบไปที่เจ้าสมรักน่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือคอยเก็บคอยกันคอยโต้จังหวะ ดักโต้ดักแทง ดักติดักต่อยดูว่าเจ้าเตโชนี้น่าจะเข้าไม่ติดจึงให้เจ้าสมรัก นี้น่าจะเอาชนะได้ มวยชอบ 80% ชอบไปที่เจ้าคีเรียนอวุธอุดรคู่ที่ 1และมวยชอบ 90% ชอบไปที่เจ้าชำป่างาม ปอประมุขคู่ที่ 2ของรายการ